สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ พระดำรัสจาก พระยาเวห์ได้เงียบไปตั้งแต่บทที่ 13 ข้อ 17 ครับ มาถึงตอนนี้เข้าสู่บทที่ 15 ผู้เขียนขึ้นคำนำว่า ภายหลังสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้คือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตอับราม ที่ผ่านมาทั้งหมดครับ พระดำรัสของพระยาเวห์ มาถึงอับรามทางนิมิต นิมิตคือการสื่อสารของพระเจ้า ต่อมนุษย์ ตอนนี้ภาษาฮิบรูมีความหมายเฉพาะ นิมิต ที่นี่ไม่ได้เหมือนกับ ความฝันทั่วไปครับ เป็นที่น่าสังเกตว่า นิมิตส่วนใหญ่ จะได้รับจะเกิดขึ้นในเวลาค่ำคืนครับ มองดูฟ้าสิ ถ้าเจ้าสามารถนับดาวทั้งหลายได้ก็นับไป ผู้เผยพระวจนะซามูเอลตอนที่ท่านยังเป็นเด็กอยู่ ได้รับนิมิตตอนกลางคืนครับ ตะเกียงของพระเจ้ายังไม่ดับ ซามูเอลนอนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ ที่ที่หีบของพระเจ้าอยู่ที่นั่น พระยาเวห์ทรงเรียกซามูเอล และซามูเอลทูลตอบว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ พระเจ้าตรัสกับนาธาน ในเวลาค่ำคืนเช่นกันครับ ในหนังสือโยบบอกว่าท่ามกลางความคิดจากนิมิตกลางคืน เมื่อคนหลับสนิท เขาจะบินไปเสียเหมือนความฝัน และจะไม่มีผู้ใดพบอีก เขาจะถูกไล่ไปเสียอย่างนิมิต ยามค่ำคืนครับ พระดำรัสจากพระยาเวห์ต่ออับราม เป็นคำสั่งครับ บอกว่า อับรามเอ๋ย อย่ากลัวเลย คำว่าอย่ากลัวเลยพระเจ้าตรัสกับ อิสอัคและยาโคบด้วยเช่นกันครับ พระยาเวห์ทรงปรากฏ แก่ท่านในคืนนั้น ตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าของอับรามบิดาของเจ้า อย่ากลัวเลย เพราะเราจะอยู่กับเจ้า และก็จะอวยพรเจ้า พระยาเวห์ตรัสแก่ยาโคบ หลานชายของอับราฮัมว่า เราคือพระเจ้าคือพระเจ้าของบิดาเจ้า อย่ากลัวที่จะลงไปอียิปต์ เพราะเราจะตั้งเจ้าให้เป็นประชาชาติใหญ่ที่นั่น ทุกๆครั้งที่พวกเขาต้องเผชิญกับภาวะการ ที่อาจเกิดอันตราย หรือเกิดความไม่แน่นอน พระยาเวห์ก็จะตรัสกับพวกเขาว่า อย่ากลัวเลยครับที่จริงพระยาเวห์ก็ตรัสกับหลายคนในพระคัมภีร์เดิมว่าอย่ากลัวเลยครับ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสบอกว่าอย่ากลัวเขาเลย เพราะเราได้มอบเขาและประชาชนทั้งหมด รวมทั้งแผ่นดินของเขาไว้ในมือของเจ้าแล้วพระเจ้าตรัสกับอาจารย์เปาโล บอกว่า แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเปาโลทางนิมิต ในคืนหนึ่งว่าอย่ากลัวเลย แต่จงกล่าวต่อไปอย่านิ่งเสีย และพระดำรัสทางนิมิต ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นในเวลาค่ำคืน เกือบทั้งหมดครับบางคนว่าตอนนี้อับรามก็ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่จนตรอก หรือต้องหวาดกลัวแต่อย่างใดครับ และทำไมพระยาเวห์บอกอับรามบอกว่า อย่ากลัวเลย หรือว่าอับรามกำลังกลัวอะไรอยู่ครับบทที่ผ่านมาอับรามต้องเผชิญหน้ากับ เคโดลาเมอร์ กษัตริย์เอลาม แต่ตอนนี้อับราฮัมเผชิญหน้ากับพระยาเวห์ ผู้ยิ่งใหญ่ ความกลัวของอับราม อาจจะมาจากการที่ต้องเผชิญหน้า กับพระยาเวห์ก็เป็นไปได้ครับ หรือว่าพระเจ้าทรงล่วงรู้ ในส่วนลึกของหัวใจ ของอับราฮัมครับ ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย พระองค์จะทรงให้อะไรแก่ข้าพระองค์ ด้วยว่าข้าพระองค์ยังไม่มีบุตรเลย แล้วเอลีเอเซอร์ชาวเมืองดามัสกัสคนนี้ จะเป็นทายาทของข้าพระองค์ ดูเหมือนว่าอับราฮัมกลัวเรื่องการที่ตัวเองจะไม่มีทายาท แล้วจะต้องรับทาส เพื่อมารับทรัพย์สมบัติทั้งหมดของท่านไปพระเจ้าตรัสผ่านทูตสวรรค์ ต่อเสคาริยาในหนังสือลูกา เพราะภรรยาของท่านเป็นหญิงหมันครับ เสคาริยาเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้ว นางเอลิซาเบธภรรยาของท่าน จะให้กำเนิดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอห์น พระเจ้าได้ทรงปลอบใจทั้งอับราฮัมและก็เสคาริยาผู้ที่ไม่มีบุตรว่า อย่ากลัวเลย ทั้งซารายและเอลิซาเบธเป็นหมัน ชรามากแล้วพระเจ้าสัญญาว่าจะให้เธอทั้งสอง มีบุตรพระยาเวห์ตรัสกับอับรามต่อว่า เราเป็นโล่ของเจ้า บำเหน็จของเจ้าจะมากมายนัก เป็นโล่หมายถึงการดูแล พิทักษ์รักษา คุ้มครองให้รอดปลอดภัย โออิสราเอลใครจะเป็นเหมือนท่านผู้ได้รับพระพร เป็นชนชาติที่รอดมาโดยพระยาเวห์ เป็นโล่ช่วยท่านเป็นดาบชัยของท่าน ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบตัวข้าพระองค์บทที่ผ่านมาอับรามปฏิเสธคำอวยพร หรือรับของขวัญจากกษัตริย์เมืองโสโดม บัดนี้พระเจ้าสัญญาว่าจะให้บำเหน็จ มากมายแก่ท่าน ที่ผ่านมาพระยาเวห์ตรัสและก็พูดอยู่ฝ่ายเดียวเสมอครับ ถึงตอนนี้พระเจ้ากับอับราฮัม สนทนาโต้ตอบกันไปมาครับ อับราฮัมเคยพูดกับซาราย เคยสนทนากับโลท เคยพูดกับกษัตริย์เมืองโสโดมครับ แต่ตอนนี้อับราฮัมพูดกับพระเจ้า ในเชิงสนทนาโต้ตอบครับเมื่อพระเจ้าตรัส กับอับราฮัมบอกว่าบำเหน็จของเจ้าจะมากมายนักอับราฮัมก็โต้ตอบบอกว่าข้าแต่ พระยาเวห์องค์เจ้านาย พระองค์จะทรงให้อะไรแก่ข้าพระองค์ ด้วยว่าข้าพระองค์ยังไม่มีบุตรเลย อับราฮัมพูดแย้งกับพระเจ้าในเชิงที่บอกว่าพระองค์สัญญาว่าจะให้บำเหน็จรางวัล มรดกมากมายแก่ข้าพระองค์ แต่พระองค์เจ้าข้ามันไม่มีประโยชน์อันใดหรอก เพราะว่าข้าพระองค์ไม่มีทายาทสืบเชื้อสาย ในที่สุดมรดกรางวัลบำเหน็จและความมั่งคั่งก็จะตกเป็นของทาส คือเอลีเอเซอร์ชาวดามัสกัสสุภาษิตบทที่17ข้อ2บอกว่า ทาสที่ฉลาดจะปกครองบุตรชาย ผู้ก่อเรื่องน่าอับอาย และจะได้ส่วนแบ่งมรดกเหมือนเป็นคนหนึ่งในครอบครัว อับรามพูดต่อว่าเอลีเอเซอร์ชาวเมืองดามัสกัสคนนี้ จะเป็นทายาทของข้าพระองค์ อับรามทูลอีกว่า ขอพระองค์ทรงดู พระองค์ไม่ได้ทรงให้บุตรแก่ข้าพระองค์แล้วขอทรงดู คนที่เกิดในบ้านของข้าพระองค์จะเป็นผู้รับมรดกของข้าพระองค์มาถึงตอนนี้อับรามอาจเข้าใจแต่เพียงว่าบำเหน็จคือทรัพย์สมบัติ แต่พระเจ้าอาจหมายถึงทายาท สืบเชื้อสายก็เป็นได้ครับ นี่แน่บุตรทั้งหลายเป็นมรดกจากพระยาเวห์ ผลิตผลของครรภ์เป็นรางวัล อับรามคิดแต่เพียงว่าเมื่อท่านตายไปโดยไม่มีบุตร บำเหน็จรางวัลก็ไม่มีประโยชน์อันใด ในวัฒนธรรมสมัยนั้นถ้าใครไม่มีทายาทก็ต้องรับทาส มาเป็นบุตร เพื่อรับ มรดก ต่อไปครับเวลานั้นพระดำรัสของพระยาเวห์มาถึงอับรามว่าคนนี้ เอลีเอเซอร์ชาวเมืองดามัสกัส จะไม่ได้เป็นผู้รับมรดกของเจ้า แต่บุตรชายที่เกิดจากเจ้า จะเป็นผู้รับมรดกของเจ้า พระเจ้าจึงพาอับรามออกมาข้างนอก แล้วก็ตรัสว่า มองดูฟ้าสิ ถ้าเจ้าสามารถนับดาวทั้งหลายได้ก็นับไป แล้วพระองค์ตรัสกับอับรามบอกว่า เชื้อสายของเจ้าจะเป็นเช่นนั้น พระเจ้าเปิดเผยอนาคต ให้อับรามรู้แล้วก็เห็น อับรามก็เชื่อพระยาเวห์ ความเชื่อนั้นพระองค์ทรงถือว่า เป็นความชอบธรรมของท่าน ท่านเปาโลพูดเรื่องนี้เมื่อเขียนจดหมายถึงคริสตจักรในกรุงโรมครับ ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เราได้ให้เจ้าเป็นบิดาของชนหลายชาติ เฉพาะพระพักตร์พระองค์ที่ท่านเชื่อ คือพระเจ้าผู้ทรงให้ชีวิตแก่คนที่ตายแล้ว และทรงเรียกสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดให้มีขึ้น แม้ดูว่าจะหมดหวังแล้ว แต่อับราฮัมก็ยังเชื่อว่าจะได้เป็นบิดาของชนหลายชาติ ตามคำที่ได้ตรัสไว้แล้วว่า พงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากมายอย่างนั้น ความเชื่อของท่านไม่ได้ลดน้อยลงเลย เมื่อท่านพิจารณาดูสังขารของท่าน ซึ่งเปรียบเหมือนตายไปแล้ว เพราะท่านมีอายุประมาณ100 ปีแล้ว และเมื่อคำนึงถึงครรภ์ของนางซาราว่าเป็นหมัน ท่านไม่ได้หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ท่านมีความเชื่อมั่นคง จึงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ท่านเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงสามารถทำสิ่ง ที่ทรงสัญญาไว้ ด้วยเหตุนี้เองพระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรม แล้วเปาโลก็กล่าวต่อไปว่า แต่ข้อความว่าทรงถือว่าอับรามเป็นคนชอบธรรมนั้น มิได้เขียนไว้สำหรับอับรามแต่ผู้เดียว แต่สำหรับเราด้วย ที่พระเจ้าจะทรงถือว่าเราเป็นคนชอบธรรม คือเราที่เชื่อในพระเจ้าผู้ทรงให้พระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นขึ้นจากความตาย คือพระเยซูผู้ทรงถูกมอบให้ถึงความตาย เพราะการล่วงละเมิดของเรา คือผู้ที่พระเจ้าทรงให้เป็นขึ้น เพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรม เปาโลกำลังตีความว่าอับราฮัมแก่ชรา ภรรยาเป็นหมันก็เปรียบเสมือนสิ่งที่ตายไปแล้ว แต่ท่านเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงทำให้ฟื้นขึ้นมาใหม่ เป็นความเชื่อที่เหมือนกับคริสเตียนที่เชื่อว่าพระเจ้าทรงทำให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากความตาย ฉะนั้นคริสเตียนที่เชื่ออย่างนั้น ก็เป็นความเชื่อที่เหมือนอับราฮัม จึงถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมด้วยครับ พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ